กรี๊ดเลยใหม่ดาวิกา ไบร์ท วชิรวิชช์ ภาพเซตนี้มีตายทั้งด้อม เปิดกล้องถ่ายทำเต็มๆแล้วจ้าสำหรับละครเรื่องคืนนับดาวทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ที่จับคู่พระนางเบ้าหน้าฟ้าประทานอย่างใหม่ดาวิกา ไบร์ท วชิรวิชช์ครั้งแรกซึ่งก่อนที่จะเปิดกล้องถ่ายทำนั้นทั้งใหม่และไบรท์ก็ได้ไปถ่าย cut scene เพื่อใช้เป็น teaser โปรโมทมาแล้ว และแน่นอนว่าใครๆก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคู่นี้เคมีเข้ากันมากๆ และอย่างภาพถ่ายเล่นๆด้วยกันในวันเปิดกล้องนั้น วันแรกเซตนี้ก็ยัง แสดงให้เห็นว่าเคมีคู่นี้พลุ่งพล่านมาก เรียกว่าแค่คนหล่อบวกคนสวยมายืนคู่กันก็สัมผัสได้ถึงพลังงานออร่าความปังมาแต่ไกล ด้านแฟนๆก็ได้เป็นเสียงเดียวกัน แทบจะรอดูคืนนับดาวไม่ไหวแล้ว